สวัสดีครับจาก Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับเดี๋ยวจะเช็คเครื่องของคุณณัฐนันท์นะครับ S8 Plus ตัวนี้นะครับ ของลูกค้าทำตกมาหน้าจอแตกนะครับหน้าจอแตก หน้าจอใช้งานไม่ได้แล้วก็ทางร้านมีจอมือ2จอแท้มือ2นะครับเหลืออีกตัวหนึ่งก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเช็คเครื่องนะครับว่าตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูที่สัมผัสหน้าจอก่อนนะครับ สัมผัสหน้าจอ เอานิ้ววาดไปทั่วหน้าจอนะครับ มันก็จะสัมผัสได้แบบนี้นะครับ มันจะสัมผัสได้ทั่วจอแบบนี้ เนี่ยสัมผัสได้นะครับ แล้วก็ลากทดสอบไปนะครับโอเคผ่านนะครับ นี่สีหน้าจอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเมนูนะครับกดได้ย้อนกลับเมนูปุ่มโฮม กดได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 กดได้นะครับ ปุ่ม ลดเสียงนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่ม Bixby นะครับกดได้ปุ่มล็อกหน้าจอครับ กดได้นะครับ อันนี้สแกนนิ้วนะครับสแกนนิ้ว ผมลองใส่นิ้วของผมไปนะครับแล้วเดี๋ยวก็ เอาออกก่อนส่งกลับให้ลูกค้านะครับเนี่ยเวลาเลื่อนมันมีรหัสใช่ไหมครับนี่ผมเอานิ้วชี้ขวามือนะครับจิ้มเข้าไปก็เข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ทดสอบการโทรอันนี้เป็นซิมของทางร้านนะครับ ใส่ซิมของทางร้านเช็คเปิดลำโพงครับ ลำโพงด้านล่าง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม
ได้นะครับ
1506 สวัสดีครับ
ลำโพงบน ได้ยินนะครับ เซ็นเซอร์ใช้ได้ Wi-Fi Bluetooth นะครับWi-Fi ค้นหาสัญญาณเจอนะครับใช้งานได้นะ ไฟฉาย ใช้งานได้นะครับนี่ไฟฉาย ต่อไปทดสอบไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟน มีไหม นะนี่ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหลทดสอบฮัลโหลฮัลโหลไมโครโฟนเช็คเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็ค
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหลทดสอบฮัลโหลฮัลโหลไมโครโฟนเช็คเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็ค
ใช้ได้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้อง กล้องหลังนะครับ ถ่ายรูปได้ กล้องหน้า ติดนะครับใช้งานได้นะ กล้องหน้ากล้องหลัง โอเค ส่วนลำโพงกล้องหน้ากล้องหลังแฟลช Wi-Fi สั่น ซิมขึ้น4ขีดนะครับ โอเคสั่นใช้งานได้ ประมาณนี้นะครับเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากครับ